สารคดีเรื่อง Lost in Mekong พูดเรื่องกรรมสิทธิ์บนผืนน้ำครับ ซึ่งสิ่งนี้ถ้าในภาษาของชาวบ้านเขาจะเรียกว่ารวงมอง เขาบอกว่ามันสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนมาก ถ้าเอาเอาตั้งแต่หมู่บ้านตั้งก็ประมาณ สองร้อยสามร้อย ปีเลยประมาณเนี้ยครับ แต่ว่าทุกวันเนี้ยเราก็รู้ว่าแม่น้ำโขงมันก็เปลี่ยนแปลงไปนอกจากการถูกสับเป็นชิ้นๆโดยเขื่อนอะไรเงี้ยครับ มันทำให้ไอ้พื้นที่ที่เคยมีความหมายตรงเนี้ยที่เป็นกรรมสิทธิ์ของเขามาแต่กำเนิดเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปก็คือชาวประมงไม่สามารถหาปลาในพื้นที่รวงมองของตัวเองได้ พอมันหาปลาไม่ได้พื้นที่นี้มันก็ส่งต่อไม่ได้ มันก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เป็น subject ในหนังของผมเนี่ย มันเกิดการที่เขาต้องออกจากบ้านเพื่อไปประกอบอาชีพอื่นแทน ก็คือทิ้งอาชีพเดิมที่มีมาแต่กำเนิด หนังมันเลยจะพูดถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมแหละ จากจุดเริ่มต้นจุดเนี้ย มันทำให้ครอบครัวครอบครัวหนึ่งต้องแยกจากกันยังไงครับ เงินก้อนหลักๆก็มาจากทุนตรงนี้แหละ ที่ได้จากการ pitching มา ส่วนก้อนที่สองก็มาจากเงินส่วนตัวครับ <laughs> ก็เกิดจากการที่เราทำงานเก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราก็รู้ดีกันว่าการทำหนังอ่ะมัน งบประมาณหลายอย่างถึงแม้เราจะคุมแล้ว แต่ว่าหน้างานเนาะมันก็มี add-on เพิ่มมาเรื่อยก็เอาเงินตัวเอง support แล้วก็ มีนิตยสารสารคดีครับ เจรู้สึกว่าถ้าในวันนี้ไม่รู้เลยว่าจะต้องไปหันหน้าหาใคร <laughs> อย่างอย่างเช่นแบบโครงการที่เจส่งมา มันก็ไม่ได้เป็นโครงการของประเทศเราอะมันเป็น เอ็น จี โอ ต่างประเทศหมดเลย องค์กรสื่อสร้างสรรค์หรืออะไรต่างๆที่ให้งบมาเจก็ไม่รู้ขั้นตอนในการที่จะเข้าไป ประเด็นที่เจส่งไปมันพูดถึงคอนฟ lict ระหว่างประเทศอย่างเงี้ย มันไม่ได้พูดเรื่อง ครอบครัวที่แสนดีหรือทำให้สังคมอบอุ่นอะไรเลย เรื่องนี้มันพูดถึงปัญหา ของคนชายขอบที่กำลังเจออยู่ และเขาต้องการอะไรต้องการแนวแก้ไง เพราะงั้น Lost in แม่โขงมันไม่อยู่ในข่ายหนังที่จะได้เงินสนับสนุนแน่นอน ซึ่งในต่างประเทศอะ เท่าที่ไปศึกษามาก็ค้นพบว่าพื้นที่ของการพูดเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันมีเยอะกว่าในประเทศไทย แล้วเปอร์เซ็นต์ที่ในการจะขอทุนเนี่ยมันก็ไม่ได้ด้อยกว่าการทำสารคดี ในหัวข้ออื่น แต่ถ้าสมมติเป็นในเคสของบ้านเราเองเนี่ยอย่าว่าแต่สิ่งแวดล้อมเลยครับ หัวข้ออะไรที่ส่งไปแล้วจะได้เงินกลับมาบ้าง อันนี้ยังไม่รู้เลยว่าถ้าเป็นสารคดีมันจะได้หรือเปล่า เจคิดว่ามันควรจะมาตั้งแต่ต้นทางมากกว่านะครับ คือถ้าสมมุติเราไปดันตอนที่เขาดังแล้วอย่างเงี้ย มันฉาบฉวยไปหน่อยไหมอ่ะ คือการที่แบบ เงินทุนมันมันต้องมา มันต้องมาในตอนที่เราแบบยากลำบากสิ ในตอนที่เรามีไอเดียมีสิ่งที่เราอยากทำ คือหลายๆคนมัน ต้องทิ้งความฝันตัวเองไปเพราะมันไม่มีเงินทุนในการทำสิ่งเนี้ยครับ เจคิดว่าถ้ารัฐหรือองค์กรต่างๆก็ได้เนี่ยที่เขาแบบสนใจที่อยากจะผลักดันให้การทำหนังสารคดีหรือหนังต่างๆมันเป็น softpower จริงๆอ่ะ มันต้องเข้ามาตั้งแต่ การเปิดให้ขอทุนแรกๆเลยมันต้องมีมากขึ้นมันต้องเปิดรับมากขึ้นไม่ใช่แค่หนังประเภทเดียว เพราะถ้าสมมติพูดในความคิดของตัวเองนะครับอันนี้สารคดีมัน มีพื้นที่น้อยกว่าหนังประเภทอื่นอยู่แล้วอะอันนี้มันเป็นทั่วทุกมุมโลกเนาะไม่ใช่แค่ไทยอะ แต่แบบ ในขณะเดียวกันเราก็จะรู้ว่าหนังสารคดีมันพูดถึงปัญหาหลายๆอย่างได้อย่างไม่เคอะเขินเลยอะ ไม่ว่าจะเรื่องการเมืองสิ่งแวดล้อมต่างๆเพราะงั้นในมุมของคนที่ชอบงานประเภทนี้ เราก็รู้สึกว่าเราเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ก็อยากจะได้เมืองให้มันดีขึ้นอะแต่เราไม่มีเงินถ้างั้นมันจะดีกว่าไหมที่ถ้าสังคมนี้มัน กล้าที่จะให้เด็กพูดประเด็นแบบนี้มากขึ้น และกล้าที่จะหยิบยื่นเงินทุนให้เด็กได้ทำตามความฝันมากขึ้น เจคิดว่ามันคงดีมากเลยมันจะมีเด็กที่ ไม่ต้องหล่นหายไปเยอะขนาดเนี้ยครับ